อ่ะเจอกันยามสายสักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า พี่น้อง ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนาะ ก็เหมือนเดิมพี่น้องบรรยากาศครึ้ม ดวงอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้นพี่น้องบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานก็ครึ้ม เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่เนาะ วันนี้ยี่สิบห้าก็ครึ้มพี่น้อง ครึ้มเฉยๆแต่ว่าฝนไม่ตก ข่าวก็บอกว่าฝนจะเข้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ว่าซั่นอันนี้ผมหว่านวันที่ยี่สิบสามนะพี่น้อง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ได้สามมื้อแล้วสามวันแล้วนี่พี่น้อง ดินก็ เริ่มพี่น้อง เริ่มขาวแล้วนะเริ่มขาว แต่ส่วนดินข้างล่างก็ ยังชุ่มอยู่ ก็พอดีพี่น้องพอดี ได้ ได้ตากหญ้าพี่น้องตากหญ้า ตากหญ้าตากดิน สองถึงสามแดด พอดีเลยเป็นอะไรที่แบบ พอดีมากๆพี่น้องดินก็ไม่เปียกไม่แห้ง ไม่แฉะจนเกินไป ก็นี่แหละพี่น้องมันมันพอดี มันเป็นคือถ้าถ้าเฮาหว่านถูกช่วงถูกเวลาเนี่ย ผมบอกเลยว่า หญ้าก็ไม่ค่อยมี ข้าวก็งอกดีพี่น้องข้าวก็งอกดีถ้าแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหว่านถูกช่วงถูกเวลาพี่น้อง มันเป็นอะไรที่ เหมาะเจาะพี่น้องเหมาะเจาะ เหมาะเจาะแก่การหว่านข้าว ก็ เหมือนเดิมคลิปนี้มาตอบคำถาม เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นเลย ถามมาบอกว่า พี่เพิ่นว่าถ้า เราหว่านข้าวแล้วนี่ฝนมันทิ้งช่วงนี่ มันมันจะเป็นอะไรไหม หญ้ามันจะเยอะไหม อหย่างประมาณนั้นเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นช่วงปลายเดือนนะเนาะปลายเดือน เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม เพราะว่าถ้าเข้าสู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี่ก็ เป็นมันเป็นทุกปีพี่น้องเป็นทุกปีที่ฝนมันจะทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาก็คือ มันมันมันต้องดูมันต้องดูหน้างานพี่น้องมันมันมันต้องดูหน้างานว่า สมมุติว่าแบบเนี้ย สมมุติว่าแบบเนี้ย คือถ้าเราหว่านข้าวไปแล้วแล้วฝนทิ้งช่วงเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้องเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำนะเพราะว่าอะไรพี่น้องเพราะว่า เนี่ยตอนเราหว่านเนี่ยดินมันมีความชุ่มเห็นบ่ดินมันมีความชุ่มอยู่แล้วชุ่ม ชุ่มพอประมาณอยู่แล้วคือมันคือถึงฝนมันจะทิ้งช่วงเนี่ย ยังไงยังไงข้าวมันก็งอกเออคือเราไม่ได้หว่านดินแห้งๆไงพี่น้องหรือว่าเราไม่ได้หว่านดินเปียกๆแฉะๆไง อ่าเพราะฉะนั้นน่ะคือ เป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำพี่น้องเออแต่ถ้าสมมุติว่า เราหว่านข้าวเราหว่านข้าว ในแปลงที่ดินมันแฉะจนเกินไปเนี่ยดินมันแฉะดินมันชื้นจนเกินไปเนี่ยสมมุติว่าเราหว่านปุ๊บเนี่ยฝนมันทิ้งช่วง แบบนั้นนะพี่น้องข้าวมันจะไม่ค่อยงอกเลยพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่า ดินมันแฉะพอดินมันแฉะแล้วฝนมันทิ้งช่วงเนี่ย ดินมันจะจับตัวกันเป็นก้อนพี่น้องดินมันจะล็อกข้าวไว้เออทำให้ข้าวนี่ไม่งอกเออถึงงอกก็งอกไม่ดีเออมันมันต้องมันต้องดูหน้างานพี่น้องหรือไม่ก็บางทีนี่คือสมมุติว่า เราหว่านข้าวเร็วแบบเนี้ยแล้วฝนมันทิ้งช่วง เออ คือฝนมันตกมาเร่งมาแล้วฝนทิ้งช่วงแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรไหม ถ้าหน้างานสมมุติว่าเราหว่านเร็วนะแบบนั้นน่ะ หญ้ามันสิขึ้นพี่น้องหญ้ามันจะขึ้น เออมันมันต้องดูที่หน้างานแต่ถามว่า เราหว่านข้าวแล้วฝนมันทิ้งช่วงถ้าสมมติเป็นหน้างานแบบเนี้ย หว่านข้าวแล้ว สองสาม วันแล้วฝนมันทิ้งช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แบบเนี้ย ไม่มีปัญหาพี่น้องดีซะด้วยซ้ำเออจะได้ตากหญ้าไปด้วยเออแล้วข้าวก็งอกดีข้าวจะงอกสวยเลย เออเห็นบ่ดิน เบื้องดินพี่น้องดูลักษณะดิน เห็นไหม ข้างล่างมันยังชุ่มๆอยู่เห็นบ่ อันนี้ก็ถือซะว่าได้ได้ได้ตากข้าวหรือตากหญ้าตากอะไรไปด้วยเห็นบ่ ข้างบนก็มันก็ เห็นบ่มันสิเริ่มขาวๆแล้วเห็นไหม ดินมันจะเริ่มแห้งเป็นขาวๆแล้วเห็นบ่ แต่ดินข้างล่างมันก็ยังชุ่มๆอยู่เห็นไหม คือมันมันมัน มันพอดีพี่น้องมันพอดีไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปห่วงหรอกว่า ฝนทิ้งช่วงแล้วข้าวมันจะงอกหรือไม่งอก มันมันต้องดูที่หน้างานพี่น้องถ้าหน้างานแบบเนี้ยเพิ่งหว่านแบบเนี้ย หว่านได้สองสามวันแบบเนี้ยแล้วฝนทิ้งช่วงไป เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยคือดีซะด้วยซ้ำพี่น้องดีซะด้วยซ้ำจะได้ตากดินข้าวก็ งอกอยู่แล้วแบบนี้ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องว่า ข้าวจะงอกหรือไม่งอกถ้าเราหว่านถูกช่วงจังหวะ ดินไม่ชื้นไม่แฉะจนเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่ ตรงที่ดินมันมันแฉะแฉะจังหน่อย เพราะว่าคือว่าเนาะคือ <coughs> มันก็มีมุมที่น้ำมันยังไม่แห้งดี ให้ดู เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง นี่ตรงมุมนี้ เนี่ย นี่ นี่ เนี่ยถ้าคือถ้ามันเป็น ดินลักษณะนี้พี่น้องถ้ามันเป็นดินลักษณะนี้เห็นไหม มันจะ มันมันจะแฉะแฉะแบบเนี้ย คือถ้าฝนมันทิ้งช่วงนี่ดินมันจะล็อกพี่น้องดินมันจะล็อกเม็ดข้าว ทำให้เม็ดข้าวเนี่ยมันไม่ขึ้นมันก็ มันก็เป็นข้อเสียสำหรับใครที่หว่านที่ดินที่แฉะจนเกินไป แต่อันนี้มันแค่น้อยนิดพี่น้องแค่ริมริม ริมริมขอบริมริมนาก็ถึงมันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร เราเอาส่วนมากให้มัน พอดีดีกว่าเนาะ ก็คือว่าแหละนี่แหละพี่น้อง ธรรมชาติไม่แน่ไม่นอนที่อื่นฝนตกกันลืมลืมลืม แต่ที่มุกดาหารบ้านผมนี่ เบิ่งครึ้มเฉยๆอันนี้ก็ครึ้มพี่น้องไม่ตกหรอก เออเพราะว่าถ้ามันสิตกมันตกไปเลยแหละ เอออันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ข่าวก็โอ้หลายพื้นที่หลายพื้นที่นี่ ตกพี่น้องหลายพื้นที่นี่ตก ก็ อย่างอย่างเช่นใน บุรีรัมย์บ้านบ้าน บ้านผมอีกที่หนึ่งเออก็ น้ำก็เต็มหน้าเลยพี่น้องอยู่บุรีรัมย์น้ำเต็มหน้าแล้ว เออ คือมันมัน มันบ่แน่นอนพี่น้องธรรมชาตินะมันเขาเรียกว่าไงล่ะคือ มันฝนตกไม่ทั่วฟ้าพี่น้องฝนตกบ่ทั่วฟ้าเออบางบางทีนี่หมู่บ้านเราฝนตก เออถัดไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบ่ตกเออมัน มันไม่แน่นอนพี่น้องมันบ่แน่นอนเพราะฉะนั้นนี่แหละ เฮ็ดนาบางคนก็ บอกว่า ให้คือหว่านข้าวรอฝน เออ ทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาติมันบ่แน่นอนพี่น้องเออมันมันต้องดูหน้างานเป็นหลักบางทีนี่สมมุติว่าเราสิใส่ปุ๋ยนี่ อืมเห็นข่าวว่า ฝนจะเข้าวันนั้นวันนี้เออไปใส่ปุ๋ยรออิหยังแบบนั้น <laughs> อย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฮ็ดเด้อแบบนั้นน่ะใส่ปุ๋ยรอฝนน่ะคือจั่งแบบนี้เห็นบ่ ก็มี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าทำไมไม่รอฝนออกก่อน โอ้ยถ้าผมรอก็คงจะไม่มีฝนนะพี่น้องสมมติว่าถ้าผมรอ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยสามวันแล้วน่ะสามมื้อแล้วเนี่ยฝนก็ยังบ่ตกเลยเห็นบ่เออไม่รู้มัน บอกว่าให้รอฝนออกฝนมันยังไม่เข้าเลยนะพี่น้องจะถ้าจะไปรอฝนออกมันมันยังไงเนี่ยเห็นบ่มันมันอย่างแบบนี้แหละพี่น้อง มันไม่แน่นอนเลยเนี่ยเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหน้างานเราถ้าดินเราพร้อมเนี่ยเออดินเราพร้อมแล้วก็ จัดเลยพี่น้องเออดินเราพร้อมแล้วไปหาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าเออดีกว่าสิมา รอเบิ่ง เออแม่นบ่คือดูหน้างานพี่น้องดูหน้างานเป็นหลัก เออพยากรณ์ก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเออเฮาอย่าอย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเออมันมีมันมันเขาเรียกว่ามัน มันมีความคลาดเคลื่อนได้สูง เออบางทีนี่ แบบเนี้ย เมฆครึ้มๆมาแบบเนี้ยเอออาจจะตกก็ได้พี่น้องเออแม่นบ่บางทีนี่ เมฆครึ้มๆมาแบบเนี้ย เออ อาจจะไม่ตกก็ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นมันมันมันบ่แน่นอนพี่น้องบ่แน่นอน เออดูหน้างานเป็นหลักแล้วกันเออถ้าดินเรามีความชื้นพอสมควร เออหรือว่าดินมันเป็นดินชื้นหมาดๆเออมันเหมาะแก่การหว่านข้าวมันได้จังหวะพอดีก็ เฮาก็บ่ต้องไปรอดอกพี่น้องเออก็หว่านเลยเออเอาเอาหน้างานเอานาเราเป็นแหละเป็นหลักเอออย่าไปดูนาคนอื่นให้ดูนาของเรานี่แหละเออมันเป็นแบบใดแบบใดก็พิจารณาเบิ่งเอาพิจารณาดูเอาเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนี่ มาย้ำมาบอกอีกทีหนึ่งว่า ฝนทิ้งช่วงพี่น้องถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ย ข้าวเราที่หว่านไปจะเป็นอะไรไหม มันบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเออถ้าถ้าเราหว่านถูกช่วงถูกจังหวะถูกเวลาเออดินไม่แห้งจนเกินไปดินไม่แฉะจนเกินไปเออดินหมาดๆคือจังแบบนี้แบบนี้ดินหมาดๆเห็นบ่ปั่นไปแล้วก็เป็นผงๆแบบเนี้ยเออแบบนี้คือ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องฝนทิ้งช่วงข้าวไม่มีตายหรอกพี่น้องงอกคือเก่าเออเผลอๆนี่ งอกดีซะด้วยซ้ำเห็นบ่เออได้ตากหญ้าตากดินไปด้วย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาจอบเบื้องหน้านึกว่าน้ำจะท่วมแล้ว <laughs> บ่มีฝนคือเก่าพี่น้องมิดซีรี ซ้ำนี่ล่ะ